ตลอดเดือนมกราคมนี้นะคะเราจะมีช่วงเจาะบิกแมตช์ค่ะก็จะลงพื้นที่ไปเจาะสนามเลือกตั้งที่ต้องดุเดือดนะคะอย่างวันนี้เนี่ยก็จะไปที่เขต 2 สงขลาค่ะเขตนี้ถือว่าเป็นศึกช้างชนช้างเลยนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะจะไปวิเคราะห์กับคุณยุ้ยรุ่งอรุณแล้วก็คุณเจมส์อนันตชัยจากทีมข่าวช่อง 7 ค่ะ
เจาะบิกแมตช์
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 โปรตีน 9 กรัม อร่อยคุ้มค่า ดูแลแบบคนอ่อนโยนกับทุกลมหายใจ ตะขาบแบบใหม่มีไว้ดม
พบกับช่วงเจาะบิกแม
แม
ตช์
ท
เจาะบิกแมตช์วันนี้ครับเราจะพาลงใต้นะฮะโอ้โหผ่าน้ำท่วมหนักเลยหาดใหญ่
เอาอำเภอหาดใหญ่
ใช่
สงขลาเขต2เป็นยังไงเขตนี้
เขตนี้เขาบอกว่าช้างชนช้าง แชมป์ชนแชมป์
ครับ
เพราะว่าเขตนี้เขามีแชมป์2สมัย
แชมป์2สมัยอย่างคุณศาสตราศรีปานรอบที่แล้วลงสมัครพรรครวมไทยสร้างชาติ
คว้าแชมป์มาได้
คว้าแชมป์มาได้รอบนี้ย้ายค่ายเพราะคนไปกันหมดแล้วพรรคสีน้ำเงินไปหมดไปอยู่พรรคภูมิใจไทยรอบนี้ก็หวังดูซิว่าพรรคสีน้ำเงินจะปักธงที่จังหวัดสงขลาได้หรือไม่
เอ้า ทำไมอะฮะ แต่มันไม่ง่ายสิ
เป็นยังไงครับ
เพราะเขตนี้เขามีคุณหมอสุพัฒน์ พรรคประชาชนส่งคุณหมอสุพัฒน์ ฮาสุวรรณกิจ
ชื่อคุ้นๆ
อดีตผอ.โรงพยาบาลสะบ้าย้อยตอนนั้นเขามาเคลื่อนไหวเรื่องวิจารณ์โควิดนะฮะการจัดซื้ออุปกรณ์ในช่วงโควิดช่วงนั้นสมัยยุคคุณอนุทินชาญวีรกูล
อ๋อ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ใช่แล้วคนนี้เคลื่อนไหวโอ้โหคนเห็นหน้าในทางโซเชียลเต็มไปหมด คราวนี้ลงแล้วครับลงในนามพรรคประชาชนซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลผู้สมัครของพวกเขาเนี่ยแพ้ทางฝั่งคุณศาสตราเนี่ยไปแค่168คะแนน
เยอะ โอ้ my god ฉิวเฉียดมากๆ
เส้นใหญ่เดียวค่ะ8แต่เขตนี้ครับไม่ได้มีแค่ช้าง2ตัว
มีช้างตัวที่ 3พรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจชาวใต้สมัยก่อนมีสโลแกนพรรคประชาธิปัตย์ส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้แต่รอบนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่คนที่ส่งนี่ก็ไม่ใช่คนโนเนมรู้จักคนในพื้นที่รู้จักเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาว
เอ้าใครล่ะครับ
TikTok คุณจุรีนุ่มแก้ว
โอ้ยหลังๆผมเห็นเขาลงพื้นที่สงขลาทีในช่วงหลัง
ใช่โดยเฉพาะช่วงน้ำท่วมหาดใหญ่โอ้โหขยันลงพื้นที่มากถ้าใครติดตามเขาลงพื้นที่ไปทุกซอกทุกมุมช่วยเหลือประชาชนผมเชื่อว่าเหตุการณ์นั้นน่ะได้ใจประชาชนไปมากพอสมควรครับ
แต่คราวที่แล้วแพ้นะ
แพ้อยู่อันดับ3
อ๋อแต่คราวนี้เขาบอกจะหวังมาทวงบัลลังก์แชมป์คืนหรือเปล่านะฮะติดตามเขตนี้น่าสนใจเขต2ครับเขตช้างชนช้างแชมป์ชนแชมป์แต่เขตนี้ครับใครจะเป็นผู้ชนะคนตัดสิน คือประชาชนคนไทยจังหวัดสงขลาเขต2ครับ8 กุมภาเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาครับ
หยุดขายเสียง จุดเปลี่ยนประเทศ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ